สวัสดีครับผมต้องมานายสารดี Channel ครับ ครับผมวันนี้ ผมมาเอาใจสายรถไถ สายรถฟอร์ด สายรถคีบ สายทุ่ง นะครับอินดี้จังหน่อยมืออินดี้จังหน่อยคนเมืองหนาวตามหา เอ๊วะวันนี้เราก็เลยคุยกันว่า เรามาลุยร้านอวยชัยแท็กเตอร์สาขาบางสะพุงกันไหม เพราะว่ามีลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ถามว่า เอ๊รถไถนี่มีอีกไหม ผมก็ตามหารีวิววันนี้ราคาก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับ แล้วรายละเอียดต่างๆ จะไปดูที่ใต้เม้นต์ นะครับ เพราะว่าผมมาทีไรผู้
คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel
จัดการไม่อยู่สักทีงง ครับมาไม่ตรงแกสักที มาไม่วันหยุดก็วันศีลก็ไม่ใช่มาไม่วันหยุดแกก็ไม่อยู่ร้านแกก็ออกตลาดนี้เนาะ ก็เจอแต่ คนดูแลหน้าร้านราคาก็จะไม่ลงตัวเท่าไหร่ แต่ว่าราคาหน้าร้านตอนนี้ราคารถมีแล้วนะครับ ไปกันเลย วันนี้มาดูก่อนเลยนะครับ6610นะครับโอ้โห6610บอกว่าเมื่อวานนี้มีคนมาลองไปเมื่อวานนึกว่าจะซื้อ ลองดูรอยยังเหลืออยู่นะครับ ลองนึกว่าจะซื้อไปเลยไม่ใช่นะ ลองควันดำปึ๊ดเลย แต่ยังไม่ตกลงกัน ทีนี้พอดีคนมาหนาวมาก็ขอรีวิวไปเลย มาดูใกล้ๆครับผม เขาเก็บรายละเอียดมาหมดแล้วนะครับ สำหรับใครอยากได้เป็นฟอร์ดเนาะฟอร์ด2เพลาด้วยฟอร์ดนิวนะครับผม ปั๊มก็เป็นปั๊มนิว ปั๊มนิว คือเป็นปั๊มของนิวแล้วหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ปั๊มใหญ่เลยนะครับ ก็เป็นชุดในของนิว ขนาดตัวนี้เขายังเขียนนิวฮอลแลนด์6610แล้วนะครับ แล้วเป็นรถ2เพลาด้วยนะครับมีตาธงนะครับ วันนี้ ว้าว ไปดูช่วงล่างก่อนมาดูช่วงล่างนะครับ ข้างหลังนี่ก็เขาทำมาหมดแล้วสีสือ นะครับ ก็ยังเป็นของเดิมเขาอยู่นะครับ โอ้ สวยมากครับมาดูด้วยกันเลย เวียดเบิด มีเวียดให้ด้วยตัวนี้นะครับเวียดเขาก็มีด้วย แล้วก็คือย้ำน็อตล้อน็อตอะไรใหม่หมดแล้วนะครับทำสี ราคาคันนี้นะครับฟอร์ดนิวคันนี้นะครับเขาเปิดมาที่ ราคา600,000ถ้วนใช่ไหม600,000ถ้วนเนาะราคา600,000ถ้วนเลยคันนี้ครับนี่ เรื่องดาวเรื่องอะไรแท็กมานะครับใต้เม้นเพราะว่า ยังไม่ขอรายละเอียดการดาวของทางผู้จัดการเป็นคนกำหนดว่าเขาจะดาวเท่าไหร่ ยังไงทุกคันเลยนะครับ ไม่มีราคาดาวมีแต่ราคาเต็ม นี่ผมจดไปแล้วนะครับ ผมนี่รายละเอียด นะครับ ตัวนี้สวยที่สุดในร้านแล้วในวันนี้มาใหม่ด้วย ใครช้าก็อาจจะไม่ได้นะครับ600,000ถ้วน 600,000ถ้วนก็ถือว่าผ่านนะเพราะว่ามันเป็น ยางครับนี่ยาง ยังใหม่เลยนะครับยางใหม่ๆมาใหม่ๆยางใหม่ๆยางเต็มดอกนะครับ ยางเต็มดอกเลย เต็มดอกเลยนะครับ ไม่ใช่แม็กซีดบอกให้ยังเนี่ยใส่ ยางเต็มดอกเลย ว้าว แล้วก็จะมีตัวนี้อีกนะครับตัวนี้ก็มี นิวตัวนี้เขาขายอยู่ที่เท่าไหร่นะแฟล เขาขายอยู่ที่ 450,000ไหมตัวนี้ นะครับติดป้ายไว้ 450,000นะครับสองเพลาเหมือนกันตัวนี้นิว แล้วมาดูเพลาเดียวนะครับเพลาเดียวคันนี้เขาขายอยู่ที่ 430,000นะครับเพลาเดียวคันนี้ 430,000ราคา 430,000แล้วทีนี้ผมพูดเนี่ยให้นึกไปถึงคนเมืองหนาวรีวิวรถ200,000 270,000 430,000ไม่มีคีบนะครับ ไปคิดดูว่าคนเมืองหนาวรีวิว 270,000มีคีบเหรอ มันจะแถมคีบไหมมันได้เหมือนทั้งซื้อทั้งแถมเนาะความหมายของมันก็คือเขายังไม่ทำขนาดนี้แต่ตัวนี้เขา ก็รีวิดใหม่หมดแล้วนะครับ นี่เลยครับ รอบคันเลยนะครับ วันนี้ก็ขอเป็นการอัปเดตร้านอวยชัยแทรกเตอร์สาขาเมืองเลยไปเลยนะครับผมอยู่เขตบางสะพุง นะครับก็อย่างเบาะเนี่ยก็มาใหม่แล้วครับตัวนี้ ครับ ถ้ารถมีปัญหาอะไรมันจะดีดตัวออกไปเลยนะครับ <laughs> เหมือนหมอนักบินนะเหมือนหมอนักบินนะมีสปริงไงผมก็จินตนาการของผมเนาะดีดตัวออกไปดีดตัวไปยังติดอยู่หลังคาเนี่ยนะครับ <laughs> โอเค ครับ เดี๋ยวจะผ่านแล้วจะพาดูรถคีบนะครับอัปเดตวันนี้สำหรับลูกค้าที่ถามหา นะครับสำหรับลูกค้าที่ถามหา วันนี้เอาให้อิ่มหนำสำราญไปเลยนะครับขออนุญาตเขาแล้วแหละจะพูดดังเขาไม่เป็นไรหรอกเนาะแต่ขออนุญาตเขาแล้ว กูไปพุ่น ครับคันนี้นะครับคันนี้ คันนี้บอกว่าจะขายเป็นล้านมันจะได้ขายไหมเนี่ยเขาจะขายเป็นล้านเลยนะครับคันนี้ สองเพลา รูปทรงเหมือนจอห์นเดียหมดเลยอะไรนะคา มอนหรืออะไร คามอนเหรอนะตัวนี้เนาะ น่าจะเป็นคามอนครับคามอนก็50 5095นะครับ5095ครับเป็น 4WD ก็ขับเคลื่อน4ล้อ action ของเขาให้คิดว่าเราขับรถไถพวก เหมือนจอห์นครับเหมือนจอห์นเดีย action ขออนุญาตพูดถึงจอห์นเดียนะเพราะว่า action เขา แต่ตัวเนี้ยเหมือนคล้ายๆพวกยูโร เพราะว่าความสูงของเขาเนี่ย มันผมเคยเห็นมันไถอยู่นะครับมันแรงมากเลยตัวนี้ไอ้พวกสีส้มเนี่ย นะครับ นี่ครับ ยางยืม ดูเหมือนว่ามันจะใหม่แล้วขายเป็นล้านแล้วตัวนี้ครับล้านสองเนาะ นะครับ ทีนี้มาข้างหลังหันไปดูข้างหลัง นี่ ครับสำหรับคีบ6610นะครับ6610คันนี้ขายเท่าไหร่นะ เขาขายเท่าไหร่ละรู้ราคาไหม เขาเปิดราคาไหม เขาได้เปิดราคาไหม6610ก็ทำแบบนี้นี่ครับสเปครถนะครับสเปครถทางร้านอวยชัยนะครับ อันนี้คือสเปคของทางร้านนะครับดูไว้เลยนะครับเขาจะทำแบบนี้ เขาจะวางคานคล้ายๆคาน10 ล้อแหละ แต่คือเขาจะมีสเปคของเขาที่เขาทำมาที่ผมเคยรีวิวไปถ้าเคยดู EP แรกๆนะครับผมที่ผมรีวิวไปตัวเนี้ยเขาจะมีวางขายเลยหน้าร้าน ตัวชุดคานหน้าของรถไถแบบว่า ทำไมตัวนี้มันทำงานยังไงก็คือ พอใส่ตัวนี้เข้าไปปุ๊บมันจะวางคานยาวมาเป็นคานเหมือนคาน10 ล้อปุ๊บมันก็มาใส่กระทะตัวนี้ได้เลยครับกระทะไม่ใช่กระทะรถไถนะครับ มันเป็นกระทะยาง10 ล้อเลย อุปกรณ์มันก็จะใหม่หมดเลยนะครับตัวนี้คีบมือของอวยชัยเลย นะครับมือของชัย อันนี้สงสัยทางร้านเขาก็ยังอนุรักษ์อยู่เหมือนเดิมนะครับอนุรักษ์หญ้านะครับหญ้าใครจะไปซื้อรถคีบก็เอาไปลงทุ่งนาได้เลยนะครับหญ้าตัวนี้ก็หายากหน่อย หญ้าขนดอกนะครับ <laughs> โอเคครับวันนี้เราอัปเดตนะครับอัปเดตไวๆหน่อย หันไปดูฝั่งนู้นจากที่แต่ก่อนนะครับมือคีบถ้าว่าเขาขายไม่ได้คงไม่ใช่ นี่มือคีบที่วางอยู่เนี่ยครับเหลือ2 มือ แต่ก่อนผมนับมีประมาณ10 กว่ามือเลยนะครับเรียงอยู่สงสัยทางร้านก็ขายดีเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าอะไรที่ขายดี แสดงว่าคนนิยมใช้ใช่ไหมครับเหมือนพระเครื่องนั่นแหละครับ พระเครื่องอะไรที่เล่นแสดงว่าคนนิยม <laughs> นี่ เหลือ2 ตัว จากแต่ก่อนเรียงหนึ่งนู่นเลยนะครับเหลือ2 ตัว แสดงว่าเขาขายดี บางครั้งเขาก็จะเอามาติดกับตัวนี้แหละครับตัวคีบที่เราวางขายนี่แหละ แต่มือคีบอย่างเดียวเคยถามอยู่นะครับ จำไม่ผิดก็สองกว่านี่นะครับไม่เกิน3หรอกเคยถามอยู่มืออย่างเดียว ครับมืออย่างเดียวแรงมากนะครับมืออย่างเดียว อ่ะมาดูฝั่งนี้คันนี้ยังไม่เปิดราคา คันนี้เขายังไม่เปิดราคามา แต่เขาติดตาเป็น ACT ไว้ใช้แท็กเตอร์นะครับก็6610เหมือนกันแต่มันเป็นเพลาเดียวนะครับมันเป็นเพลาเดียว ก็เขาไม่เปิดราคามาดิ เขาไม่เปิดราคาเราก็ไม่พูดราคาเนาะ ก็ใครก็โทรมาเอาโทรมาหาแท็กมันมีตัวแท็กอยู่ข้างล่างนะครับใต้เม้นทักมา แล้วคนเมืองหนาวก็จะเอาข้อมูลเนี่ยครับไปลงอยู่ข้างล่างนะครับว่าดาวยังไง รถที่นี่ดาวประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ส่งประมาณไหนนะครับ อันนี้คือเป็นของไวชัย นะครับ ก็คือผมไม่ได้รีวิวมาก็คือ ทางร้านจำผมไม่ได้อะคิดดูผมไม่มาคันนี้ยังไม่เปิดราคานะครับ ก็คือค่อยไปดูใต้เม้นท์เอาว่าเขาจะเปิดราคาเท่าไหร่ แต่บอกเลยนะครับว่าของไวชัยก็ไม่แพ้ที่ใดเหมือนกัน เพราะว่า ของที่เขาเอามานี่เขาเช็คหมดแล้วเนี่ยคันนี้นะ คือเช็คหมดแล้วมือนี้ก็ยังใหม่ๆอยู่ คันนี้ไม่ใช่คันเดิมนะครับคันนี้ไม่ใช่คันเดิม ที่ผมเคยรีวิวมาคันนั้นเขาขายไปแล้วมั้ง ขายไปแล้ว ที่มันมาจอดนี่คือเขาจะเอา รถมาเติมเรื่อยๆในความเขาทำนะครับเพราะที่ผมเห็นมา เอามาเติมที่เดิมเขาเนี่ยเขาไม่หน้าร้านเขาบ้างหรอก นะ นี่ คันนี้เปิดมาเท่าไหร่นะครับ คันนี้ถูกหน่อย คันนี้ถูกหน่อย 620,000 630,000ประมาณนั้น แต่ราคาสูงก็จะประมาณ630,000 630,000เพลาเดียวติดชีพด้วยนะครับ 630,000เพลาเดียวคันนี้ แต่เพลาเดียวนะครับ ไปเล่นมือเอาหน่อยนะครับ ใครชอบชีพแบบเพลาเดียวสเปคแบบ ยกล้อเอียงล้อหน่อยแล้วว่านี่ มันก็จะเมื่อยหน่อย แต่มันก็คุ้มราคา คุ้มราคาที่มันไม่มีเพลาหน้า นะครับ ส่วนระบบเกียร์คงไม่ได้รีวิวนะครับ ระบบเกียร์รถไถก็ ขึ้น3ลง3นะครับ ขึ้น3ลง3เหมือนเดิมเขาไม่เปลี่ยนระบบเกียร์นะครับนี่ถังทราย ก็แบบนี้ ส่วนคันนี้เขาเปิดราคาไหม เขาได้เปิดราคาไหม แต่คันนี้ตั้งแต่ EP ที่แล้วยังไม่ได้ออกไปจำได้อยู่ หรือว่าออกไปแล้ว คันนี้ไปแล้ว นะครับ คันนี้ประมาณ620,000ตั้งแต่ EP ที่แล้ว ราคาประมาณ620,000นะครับ ตั้งแต่ EP ที่แล้วยังไม่ออกไปเดี๋ยวมันเป็น2เพลา600,000เองนะครับ เป็น2เพลาด้วย อะไรนะ power อะไรนะ Iron Bull เหรอใช่ไหม power Iron Bull เขาบอกว่างั้น ยางโอตานิ ถ้าโอตานิเนี่ยอ่านออกเลยท่านยางยี่ห้ออื่นอ่านไม่ออก <laughs> โอตานิครับโอตานิก็ใครก็รู้ดีว่าโอตานิทนทานขนาดไหน นะครับ โอเคนะครับผมก็ผมอยู่ที่ร้านอวยชัย แทรกเตอร์สาขาเมยก็ขอขอบคุณทางผู้จัดการร้าน แล้วก็ทางพื้นที่ของเฮีย อวยชัยนะครับว่าให้คนเมืองหนาวได้มา สัมผัสครับ กลิ่นไอของรถคีบ กลิ่นไอของรถไถนะครับ เพราะว่า ทางนี้เขาเป็นเอเย่นของพวกรถเกี่ยวรถคีบแบบนี้เลย นะครับ โดยตรงสำหรับอวยชัยนะครับ ก็ ผมมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนี่แหละครับผม เพราะว่าลูกค้าถามเราก็ตอบไม่ได้ว่าเราจะตอบว่าอย่างนั้นอย่างนี้มันจะเป็นเหมือนเราตอบส่งเดชก็จัดไปเลยนะครับ ถามบ่อยมาเลยครับที่ร้านอย่างนี้นะครับ สภาพใครจะมาดูที่ร้านก็มาได้เลยนะครับ อยู่ที่ สาขาวังสะพุง นะครับ หน้ามิตรผล นะครับ อวยชัยแทรกเตอร์นะครับผมไป ขอบคุณครับผม เจอกัน EP หน้าครับ